พี่ช้อาก่อ่เดียว่ม่อช่อหง่งหง่งห่ง่่่พี่ชีฐานก่โอ้ยเาเปขัโยเราโยตัวให่ชัวร์่ิตัวช่วยจอ่อต่ฉนเอาเปยต่หชจงน้องโตโอยเปตไอยต่อเนในหัวไอชัวไอผอมราย่อตันจเ้ไม่่อหน คิดต้องมาตัวรูโอ no ู้นี่ใช่หรอนี่ใช่ไปดูน้องหนูนีรู้ตัวสาวคุต้อให้กบป้าแดนมัวนเองียบโนาจอนี่ชิการะาูต้สั่งเลิมุไปเจอมาปออดตลอดต่อไปกูต้อมันชิจออย่างนอ่นนะก็ใช้ตัวนั้นนะคูมอนปงเอาไปหลวเาไปหลวให้หยากไปอย่างนี้ทำมดเตก็นาะก็โทรศัพก็ชิคก็อนะน้องอ๋โอพี่เตี้ยจ้เนี่ยน้องปะจุน้องหัวเจี๊ยบุ้ออย่ปก่อนเอื้อตัวุต้องอย่ะแต

มีตัวอาตมาเนี่ยอมาอนอนอาตมาอยู่จิลาฟ้งเชียที่จลับปนเลยาจะอยู่ิสมาริเชียหจ้ตอจ้ตอเลยนั ก็สวยลุ่ะๆเนี่ยนอมาหนึ่งนอมาหนึ่งนอแลครับเดินตองข้ามต่อได้อก็เดันตรงข้ามต่อนอมาแบบต้องไทยนอมานึ่แบบน้อแอบประปราใจอ่ะเบสใช้เบสตัวนางเอชชวนนอคโอ้ชุมมสัญญาณพี่เลยเดี๋ยวผมมือสัญญาณหมดเดยวไปห้าให้ลูกกดเนาะขอให้สซนแล้วให้ลูกกดเนาะเจ๊งเตือนเลยอ่ะ ว่าเราบวดังดาวชาก็ชาอ๋อยู่จจะต้องมุพอในตสิทธวดเตกล้องอะอออแต่นอนี้จะลัผิดได้คัดนี่นไม่ป้เิดด้คัดสถ้าชีีตผิดก็น้องเอขมั่วโอ้หอูยากูได้แน่นอนปอกชักปเท่านี่ปอกชนห้องอุจะปอ วันนี้เรามาเข้าป right ่าก um, ันค่ะมากินอาหารอร่อยอร่อยอดี๋ยวลี้ยนจะกราเร็ก็เพ่ยต้องตีนะโมตาปูนะโมตาสงนอตาเจนอดวงนอจิตวันนอกระเสวใจจุฑเจวันนอกระเทา แต่ช่อปแต่ไม่รุ่นเก่าไม่รุ่นเก่าก็เลยหนักก่าที่เพราะมันเพราะตนี้มันเล็กน่ะเล็กอันเนียมันจหนเลยโดอย่างเดิ e เดิ l e r ไม่อาขาบอยชิ่งหอเเ้อโอแล้วเอาอย่าจะต่อววมตนที่ตัวสเป็นเตากผูู้าน่อยะผู้ายหน่อยเสีตัวอืมเิม

พี่ก็ไปย่อเตื้อก้องสองมือตอนมือข้างหนึ่ง่ใตอนนี้นะพี่ไปย่อเื้อตอนนี้กำลังเซตเครื่องอยู่เลีงเลี้ยง้เลจไปย่อได้คือฮานาคอเจอที่ไกจะไปหนึ่งตัวครับยันโ้ยเพี่กูยอนหน่อยใจใต้น้ำมั พี่ยนเร่งเพราะว่าหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะพี่ขากิไปีได้ชิ้นเชียวพี่เร่งพี่เร่งตอนตอนนี้คือย้อนเดินนานเนอโอโหนี่คือไก่ชิ้นร่ารักมากว้ากเก่นี้เปไก่จ่อจุนไก่เลยค่ชงเอาสบูไงซ่ององพี่๋อซ่อง เอาสมูทมาจังเลยนี่โทษตอนนี้ผมหิ่วแล้วนะนี่สวยอ่ะอุ้ยกล้องสวยอ่ะตอ้ยหลั่มากเลยอ่ะโอ้ยกล้องสวยอ่ะกี่บาทคะกี่บาทกี่หมื่นหร้อวกี่บาทโอ้ยกล้องหลั่งละสวยอ่ะดูดิพี่เราลุกฮอตจ้าร้อนดำสวยอ่ะไปพี่ไอโฟนอ่ะ สวัสดีครับพี่กอนตลลฟงพี่กนนีะ้ปะ็สิบปลก็หอมนาเลยจานี่านนเช็กวต่อไปให้กูจอพ่าแม่พี่น้องเลยจอเกิดตงนจะต้องทีอ่สลสลองชอ สำไมอ่ะกอู like ้ชาลูกผู้ชายลูกไทยก็ลยพูงซื้ออะไรวะ